สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ganghood Survival อีกแล้วนะครับที่เป็น Battle Royale จอมยุทธของทางค่ายจีนเขานะครับเขาเปิดทดสอบอีกรอบนึงนะคือรอบนี้จะเป็นการทดสอบสั้นๆผมจะให้ดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเกมเฉยๆนะ เออยังไม่ได้มีอะไรแบบล้ำอะไรมากมายนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วนะครับในเวอร์ชันสองเวอร์ชันที่ผมเคยแนะนำไปนะครับสำหรับ Ganghood Survival ตัวนี้นะครับ คือมันจะเป็น Battle Royale แบบจอมยุทธนะครับสรุปง่ายๆก็คือเราต้องลงไปใน map แล้วตามหาพวกอาวุธต่างๆหรือว่าคัมภีร์มาฝึกวรยุทธ์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันคือมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลง ยู ไอ นิดหน่อยอะไรแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ กดเริ่มเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเราไปที่หน้าล็อบบี้อะไรแบบนี้นะครับก็จะพาไปดู อืมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันอีกทีคงเป็นเป็นเวอร์ชั่นเต็มเลยนะเพราะว่าเวอร์ชันทดสอบอันนี้ผมน่าจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้วที่ผมจะพามาให้ดูนะครับเพราะว่าใกล้จะเปิดตัวเต็มละเออ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมนะครับก็จะมีตัวละครแบบคนอื่นๆอะไรแบบนี้นะครับที่เปลี่ยนไปก็คืออ่าเมนูการควบคุมพวกนี้นะครับ นี่ครับคือเกมนี้มันจะเป็นแนววรยุทธ์อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่าเวลาต่อสู้อ่ะมันจะออกท่าทางแบบ แบบนี้นะครับคือปุ่มเห็นปุ่มของผมไหมปุ่มของผมที่มันแปลกๆนะครับปุ่ม control แปลกๆก็คือผมเล่นบน iPad ไงแล้วพวกปุ่มอะไรแบบนี้มันเหมือน ยู ไอ ไม่ใช่ ยง ไอ ยู ไอ นะครับมันยังไม่รองรับนะเอออ่าตัวพวกปุ่มอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยโอเคจริงๆมีปุ่มเก่าด้วยนะครับที่เป็นวงกลมแบบนี้นะด้านขวาครับนี่แบบนี้ แต่ทีเนี้ยเขาปรับเอ่อพวก ยู ไอ ใหม่อะไรแบบนี้ผมว่าทางด้านทางด้านนี้ก็ใช้ง่ายนะแต่ถ้าใครไม่ชินกลับไปเวอร์ชันเดิมก็ได้นะครับทางด้านขวานะ อันนี้เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง คือเกมนี้เดี๋ยวพอเราได้พวกอาวุธมานะครับมันจะมีแบบท่าทงท่าทางเนาะ แบบเยอะเลย สามารถเหาะได้นะครับเหาะเหินเดินอากาศนะแบบนี้โอ้ โอ้ ดูวรยุทธ์ก็ได้นะครับตรงนี้ด้านซ้ายตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้ววรยุทธ์แต่ละท่ามันใช้อะไรบ้างนะครับเช่นท่านี้ท่ากันท่านี้โจมตีนะครับ อ่า คือมันจะมีท่า combo ด้วยนะครับที่เป็น combo ชุดอ่ะ โอเคมากันแล้วนะครับตอนนี้มากันแล้วมากันแล้ว อืม คือเกมนี้อ่าอย่างที่เคยให้ดูไปนะครับคือเขาจะมากับนกอินทรีเนาะ ตามแนววรยุทธ์จีนเขา กราฟิกก็ถือว่าดูดีแต่มันยังไม่รองรับ iPad ผมอะครับบางทีมันก็จะมีพวกการบั๊กปงบั๊กปุ่มอะไรแบบนี้ คือผู้เล่นในเกมตอนนี้แบบเยอะมากนะเพราะว่าเขาเปิดเอ่อเวอร์ชั่นแบบให้เราเข้ามาทดสอบเยอะกว่าปกตินะครับปกติจะแบบจำกัดคนอะไรแบบนี้นะเออจำกัดคนแบบแบบน้อยมากอะรอบนี้ผมเข้ามาห้าสิบเก้าคนนะครับปกติมีสิบคนยี่สิบคนอะไรแบบนี้คือหากันไม่เจออะ คือแบบนี้หากันเจอนะแล้วเดี๋ยวเราไปลงเมืองข้างหน้าแล้วกันน่าจะมีคนไปลงเยอะนะครับจากที่ดูเงาในน้ำเนาะ ว้าว มันจะเหาะไปนานเพื่อ เดี๋ยวผมหาคัมภีร์อ่าเกมผมอาจจะปิงหน่อยนะครับ บางทีแบบเห็นตัวละครแบบกระโดดถอยหลังแบบนี้บางทีไม่ใช่ผมกระโดดนะ ปิงเกมนะครับ อืม ได้คัมภีร์แล้วครับ คือเราได้คัมภีร์วรยุทธ์อะไรแบบนี้ เราสามารถกดใช้ได้นะครับ กระเป๋าด้านซ้ายตรงเนี้ยเนี่ยนี่ แล้วกดใช้ครับ แต่ที่คัมภีร์มันจะเรียนรู้วรยุทธ์ให้เรานะ คือมันจะเป็นวรยุทธ์ท่าใหม่ๆ หรือว่าบางทีเราไปจับอาวุธแบบเนี้ย เราไปจับอาวุธแต่เรายังไม่มีหนังสือคัมภีร์อะไรแบบนี้มันก็ ไม่มีท่านะครับ อาจจะมีค่าแบบฟันปกติอะไรแบบนี้ โดดลงไปเลย เหาะเหินเดินอากาศนะครับ มีกระโดดปกติกับกระโดดแบบนี้นะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมหาอาวุธก่อน อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ แต่ถามผมจริงๆอาวุธจำเป็นไหมจริงๆถ้าเดิมๆก็ work นะครับ เนี่ยหนังสือคัมภีร์วรยุทธ์ ยังไม่มีท่ามงท่าใหม่นะครับ ตัวนี้ก่อน น่าจะมีท่าใหม่เกิดขึ้นนะ คิดว่า อันนี้มีชุดนะครับ คือเหมือนอทำนองว่าเราต้องฝึกวิชาก่อนนะครับ คือมันเป็นภาษาจีนด้วยนะ แล้วบางทีผมก็เปิดคัมภีร์บางทีผมก็ ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่นะครับ บางครั้งนะ เนี่ยท่าเห็นไหมครับ โอ้ คือได้จากหนังสือคัมภีร์นั่นแหละนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ถือไง พอถืออาวุธเห็นไหมครับอ่า อ่า skill ที่มันเป็นสีดำครับ เรายังไม่มีวิชาไง เราไม่สามารถใช้ได้ แต่ผมมี skill ที่ผมใช้ได้อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวดู อาวุธอื่นก่อนนะครับ ว่ามีสกง skill อะไรไหม ใช้ดาบดีกว่า เก็บมาสองเลย ชึบชึบชึบ ห่วงอาวุธนะครับ คัมภีร์ที่เป็นเล่มสีน้ำตาลน่ะ รู้สึกว่าจะ work สุดๆแล้ว เราไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้นะครับ ผมว่าโหดละ เนี่ย ดูดิ ว้าว <laughs> ดูมันค่อนข้างโกงนะ ไอ้ที่ผมได้มาเนี่ย โกงเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้โกงเยอะมาก มีมีดสั้นด้วยนะ นี่ เป็นอาวุธลับนะครับ แล้วเวลาแบบเราเล่นอะไรแบบนี้นะครับ มันสามารถล็อกเป้าด้านขวาล่างได้นะครับ ล็อกเป้าคู่ต่อสู้อะ เก็บคัมภีร์ก่อนนะครับ ช่วงแรกเก็บไปเถอะ ใช้ไปเถอะ คือคัมภีร์บางอันเราเปิดใช้ไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่า เออเอ้ย มีคนมา โอ้โห โดน โดน เดี๋ยวนี้ก่อน นี้ก่อน นี้ก่อน โดดก่อน โดดก่อน มันปิงนะครับ ต่อสู้อาจจะ ยากนิดหน่อยนะ เข้ามาเข้ามา โอ้โหโดนครับผมคือกันก็ไม่ใช่ว่าจะกันอยู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกก่อน เอาดิ เอาเอาเอา โอ้โหผมตายเฮ้ย ไปใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ อย่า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 คือทุกท่านเห็นตอนที่สู้ใช่ไหมครับมันจะแบบมันจะปิงนะ มันจะปิงค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปบวกให้ดูนะครับตัวแรกผมก็เจอแล้วนะ คือมันยังหน่วงหน่วงปิงอะไรแบบเนี้ยตอนต่อสู้อะ เหมือนเรากดไปแล้วมันจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะคือพรีวิวให้ดูสองรอบนะครับใครที่ยังไม่รีบก็รอเวอร์ชั่นเต็มดีกว่านะครับ โอเคมากันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกช่วงสั้นๆอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยก็ไปกันซะแล้วนะเจอคู่ต่อสู้นะครับ ยืนบนนกอินทรีนี่โคตรเท่เลยเห็นแม่หญิงข้างๆผมไหมเนี่ยโอ้ หน้าสวยนะครับหน้าสวยรู้งี้เอาตัวละครผู้หญิงดีกว่านะครับรู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้นะครับ <laughs> ทุกเรื่องเลยนะ ว่าไปนั่นนะครับ ปุ่มผมมันจะแปลกๆหน่อยนะมันจะใหญ่มันอะไรแบบนี้คือมันไม่ได้รองรับกับ iPad ผมนะครับเขายังไม่ได้ปรับให้ใช้กับ iPad แต่ว่า iPad ผมก็เล่นได้นะ เออ เอาว่าไงมาสู้กันเลยเปล่า ไปไหนแล้ว เฮ้ยได้คัมภีร์เต็มเลย ชุดผู้หญิงนี่ สู้กันไหมครับ จ้วงเข้าไป กระโดดตามครับผมโดดตามโดดตาม เขาไปไหนแล้วฟะ แหมมีอาวุธนี่ผมไม่ได้เลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้คำพงคัมภีร์อะไรหรอก เฮ้ยมันโดดหายไปแล้วอ่ะ ขึ้นไปก่อน ชึบ ผมแม่งขึ้นขึ้นยากขึ้นเย็นนะครับผม โอ้โหโอเยโอเย จึ๊บ โอเค เหมือนเขาจะกลับมาแล้วนะมีคนอ๋อมีคนเต็มเลย โอ้ มีคนเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ผมติดอะไรฟะเนี่ย กระโดดถีบเขาหน่อย แหม คือตอนนี้เรายังไม่มีวรยุทธ์อะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เปิดคัมภีร์ก่อนเลยรีบนั่นไง เข้ามาแล้วนะครับศัตรูคนเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> ชุดคุ้นๆนะ เดี๋ยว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  วรยุทธ์แทบไม่มีเลย หลบตรงนี้กัน หลบตรงนี้ก่อน โอเค ดูเขาสู้กันไปนะครับ ผมเปิดคัมภีร์วรยุทธ์ผมก่อน เปิดใช้ โอ้โห รอ cooldown แป๊บหนึ่ง คัมภีร์เขียวครับ คัมภีร์เขียวเปิดดิอ่า นี่ครับ มีท่าขึ้นเห็นไหม คือเราต้องไปหาหนังสือคัมภีร์ครับ บางท่าอยู่ในหนังสืออย่างเดียวนะ บางท่าก็มีติดตัวอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นท่า basic พื้นฐาน สรุปยังไงยังไงเราก็ต้องไปหาคัมภีร์นะครับ โอเค โอ้ มีท่าแบบนี้มาแล้วนะครับ คือคัมภีร์เล่มสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นคัมภีร์ที่ work มากเลยนะ อย่างที่บอกไปอะ ถีบไปเลย ผมสู้ไม่ได้แน่เลยนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาเอ่ออาวุธมาใช้นะครับ มันโจมตีค่อนข้างยากอะ่ะ มันปิงด้วยอะ่ะ กระโดดหนีไปก่อนดีกว่า เอ้ย มันติดได้ไงฟะเนี่ย ผมติดได้ไง คือยังสู้ไม่ได้นะ น่าจะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว คือเห็นรูปแบบการโจมตีไหมครับ คือถ้าผมมาต้องไปเก็บคัมภีร์เยอะเลยนะครับ แล้วตอนนี้มันบวกกันแบบยับเลยนะ เอาเป็นว่าก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันบังคับยากมากนะในการต่อสู้นะครับ ตายอีกแล้ว นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดตัวเต็มยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำอีกรอบนึงนะครับ เซิร์ฟทดสอบคงไม่เอามาแนะนำแล้วเนาะ ผมคิดว่ารอบหน้าน่าจะเป็นตัวเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดทดสอบมาหน้านี้น่าจะเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ